<coughs> เว้าถึงรางวัลเบียร์ช้างหรือรางวัลอีหยังนะ ฝากระทิงแดงสเตทพัดมื้อนี่ มันไปสังกัดของเบียร์ช้างเบิ่งดีๆนะครับเด้อ ผมนี่เขียนให้เบิ่ง เขียนให้เบิ่งขึ้นแผนผังมาเลย พี่นุชนี่ ตัวเอ็นนี่ เป็นเย่ของ คุณน้อยกาญจนาชนะเคนแต่ว่าลูกคนละพ่อคนละแม่ประมาณนี้เห็นบ่นั่นล่ะแล้วรู้จักพี่หนิง พี่หนิงผัด เฮี้ยนใกล้กันติกี้เนาะ กับคนชื่อว่าฝน ที่ว่าอันออกขนมยังก็ขนมหวานไทยเข้าใจไปนั่นล่ะความหมาย เฮี้ยนมันใกล้กันแล้วซุมพวกผมผัดรู้จักกัน กับแม่พี่นุชที่ว่าอยู่ ที่ของอันอีหยังของอันที่ว่าเขาเจ้ายึดขึ้นเราที่ว่าให้อยู่น่ะนั่นล่ะข้างสาพังทองหรือว่าหยังเนี่ย น้องหานเนี่ย บ่เวลาว่ามันสิปากมันสิสั่นจักหน่อยนะมันสูนน่ะนะ อันซุ่มคณะกรรมการแจกรางวัลน่ะนะ มันสิสูนในจักหน่อยนะบักอดิศักดิ์ ธานีเนียมเวลาเว้าเข้าใจไปนะ เราก็เลยมาแซวสกลนครแมคโครเนี่ยเฮ้ย งานวันเกิดอย่าเอาตั้งแต่แก้วว่ามาแจกแล้วนะแค่นี้ละ